แล้วก็หันซ้ายทีนึงอันเดียวเรื่องข้างไหน ใช่หันซ้ายหนึ่งที แล้วก็เดินไปข้างหน้าสองที แล้วก็หันซ้าย คอยดูแล้วกันได้ชัวร์ดูกูก่อน นี่ โอ้ยหันเกิน นี่ใช่ไหมครู เอามีไหมผ่านอะไร
ก็มันเดาเอาแล้วก็ทำกัน
เย่
ไม่ มันเดินสองหนึ่ง
เอาไปดิ
แล้วก็สองนะอันนี้ใส่เชื่อกู อันนี้ใส่เดินหน้า ไม่เดี๋ยว ต้องหมุนก่อน หมุนขวาอีกรอบนึง อันนี้ขวามันจะลงมาแล้วขวาอีกรอบนึง อันนี้คือหนึ่งสองสามว่าอย่างละสองตรงนี้คือ Angry Bird คือนับไม่นับเป็นหนึ่งนะ อันนี้มันจะนับหนึ่งสอง พอเราอยู่หนึ่งสองใช่ไหม Angry Bird เราจะอยู่ตรงนี้แล้วก็หนึ่งสองตรงเนี้ยมันจะแดกพอดี
ขวาต่อ
แสดงขึ้นมาว่าเราผ่านด่านแล้วนะคะ เด็กๆ ตอนที่มันแสดงขึ้นมาว่าเราผ่านด่านแล้วอ่ะ ให้เรากดดูโค้ดด้วยนะคะ กดดูเราจะได้รู้ว่ามีโค้ดอะไรบ้างที่เราเขียนโปรแกรมไป
เลี้ยว
อ่ะลองไม่มีผิดถูก
แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวา
กดดูโค้ด
แล้วอะไรล่ะ เดินข้างหน้า ไม่ได้เพื่อน มันมีแค่สอง
มันติดบล็อกนี้
มันต้องเลี้ยวหรือเปล่า เลี้ยวสามครั้งก็ไปไม่ได้เหมือนเดิม
ถ้ามันไม่ได้
ลองเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายดิว่า
ลองแปะโค้ดสิลูก
ลองเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาดิว่ามันเลี้ยวขวาสามครั้งไหม
คิดช่วยกันซิว่า เราต้อง
ไหนลองดิ
ไม่
ใช้บล็อกคำสั่งอะไรบ้าง
ลองเอาห้าครั้งก่อน
มัน
ไม่ได้ดิ เยอะเกิน